เอาสิบรถก่อนเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนช่องเห็นก่อน แล้วสิ่งต่างๆสิค่อยมาน้ำก้น อ่าเมื่อนี้ปู่ดำไปได้มา ปู่ดำประทับร่างปู่นาคได้สี่สองหาได้พี่น้องได้ห้าสองสี่กับพี่น้องทั้งหลายกลับไปพิจารณาเอากราบขอบพระคุณอเดินกราบขอบพระคุณเด้อคุณบุญถมพลนาพร้อมด้วยครอบครัว แล้วกะ เอฟ ซี เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอนจตุปัจจัยมาให้ปู่นาคทั้งหมดสองครั้งครั้งแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ครั้งที่สอง หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมกันเป็น สามพัน
ค่ะ
แล้วบัดนี้คุณอา อาจารย์ปุ๋ยกิติพัฒน์ดำเอี่ยมโอนมาซอยปู่นาคอีก หนึ่งพัน บาทพี่น้อง แล้วกับวันนี้มี เอฟ ซี แฟนช่องโอนน้ำกลมาอีกได้ป่ะนะ
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ สามร้อย สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะเก้าสิบเก้าบาทรวมเบ็ดเสร็จแล้วมันเป็นเงินอยู่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สาธุ
แต่ว่าปู่นาคสิเติมตัวหนึ่งเป็นห้าพันเด้อเอาให้ปู่ดำเหลือจากรถไปแล้วปู่เอาให้ค่าบานค่ายาผู้บาอาจารย์เพิ่น
ค่ะ
อันรถนี่มันมันสามพันหาด้วยมั้งลูก
สิบรถสามสามพันห้าว่ะ
เออสามพันหาตั้งเกตเออ
สามพันห้า
แต่ว่า
นั่นละ
ปู่น่ะบ่ก็เว้าต่อลูกต่อหลานดอกปัจจัยส่วนนี้ลงให้หมดเลย
อ่า อันนี้เลี้ยวเตี้ย
เออสิลงให้หมด
ค่ะ
เอออันนี้
เลย
จ้าปูค่ะ
เลี้ยวเตี้ยเด้อ
สิเห็นเลยว่าสิบน่าจะยี่สิบรถอ่ะฉันสิ
เออ
ค่ะ
ลง
ท่อ
ค่ะ
อ่า
ท่อท่อใดก็แล้วเตี้ย
เออช่วยช่วยกันนะนะ
ค่ะปู
เออ
เออทำพอทำบุญมาทั้งนี้ก็หาซอยคือกันนะเพราะว่าเพราะว่าอยากได้ถนนนะนะ
ค่ะสาธุ ค่ะ
มันมันมันลำบาก ลำบาก อยากได้ถนนหนทางจริงๆขันแม่ลูกหลานผู้ใดเพิ่นศรัทธาที่เห็นอยู่กับอ่าโอนมาให้พ่อนาคได้อีกพ่อนาคก็เอามาใส่คือเก่าหั่นล่ะต้องต้องเทลงไปข้างล่างอย่างหน่อยก็ประมาณ
ทุกบาททุกสตางค์ปู่นาคไม่เอาไว้
เออ อืม
เพราะมันบ่แม่นเงินปู่นาคมันเงิน เอฟ ซี แฟนช่องเด้อพี่น้องเด้อ อ่าปู่นาคเอาทำให้หนึ่งสองสามสี่ เอาหาถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์หาพันเด้อพี่น้องเด้ออ่าอนุโมทนาสาธุบุญน้ำกันคอยบุญปลากุศลนี่ขอให้เลขแตก
สาธุ
สี่สองห้าห้าสองสี่ พี่น้องเสได้รวมทั้งบุญต่อต่อไปอาจจะเป็นการซื้อยาหรือไผ่สังกะสีหรือเอาดินเขาวัดเขาว่าอย่างก็แล้วแต่เอานี่มอบให้อ่า พ่อผู้ดำเด้อพี่น้องเด้อเอาอนุโมทนาสาธุกันพี่น้องอาสา
สาธุ อันนี้ Pora Paroi ติดซอยหอยตามกับ เอฟซี
เอา
นำนะคะปูเด้
เอาสาธุ
เออเออเอา
อค่ะสาธุ
เด้อ Pora Paroi เพิ่นกระเพาะกระทางน้ำต่อเลยสาธุ
สาธุสาธุ
เออเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ทุกบาททุกสตางค์เป็น ซื้อดินซื้อดอนมาลงให้ตามสมมุ่งมาปรารถนาที่ท่านมาพระอาจารย์ก็บ่ได้นำปัจจัยจะค่อยเบิ่งผลงานว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรถจะเข้ามาสั่งไปแล้วอ่าของพ่อนาคนั้นสิบรถอ่าได้จ่ายแน่นอนอ่าที่เหลือมันก็อาจจะเหลือแต่ว่าพ่อนาคถวายให้ใช้ส่วนตัวก็ปัดไปเป็นเป็นดินให้หมด
เออ อืม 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 อ่า เอออันนี้ก็
รวมแล้วมันจะเป็นอยู่ประมาณต้องการยี่สิบรถ
อันนั้นแล้วแต่อันนั้นเอออันนั้นแล้วแต่เด้อเพราะว่า
อ่าอยากให้เป็นบุญกุศล ทุกสายทางนะ
เดี๋ยวหันไหนเพิ่นใส่เพราะได้ซื้อหวานซื้อยาเติมนมเติมเม็ดแน่
อืม เพราะว่า ไป
อ่า
อืม
ใส่นั่นก็พ่อไปสวดมนต์งานศพงานหยังก็พ่อได้นิดๆน้อยๆดอกเออพ่อได้ซื้อหวานซื้อยาเอาเออก็เป็นหยังก็อนุโมทนามือหน้ามามืออื่นมาเพิ่นก็สั่งแล้วแมคโคร
เออ อืม อืม อื
อ่าสั่งไว้เรียบร้อยว่าจะเขามื้อนี้พอดีเขาตายอ่าให้ในบ้านเพิ่น
ม อืม
อ่าเสียก็เลยบ่ได้มา อ่าส่วนมืออื่นแน่นอนละลังบึ้มก็มาหกล้อหกคันอ่าลังเขามาซอยกันทยอยซอยกัน
อืม อ่าสาธุน้ำพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ อนุโมทนาสาธุบุญใครอยากจะร่วมบุญกันได้ต่อเติมกันมาได้พี่น้องเด้อ ผู้ลางคนเขาเจ้าผู้นาคผู้จักซื้อขออนุญาตบ่ได้ออกซื้อคันผู้ใดอยากให้ผู้นาคออกซื้อน้ำคนเขียนชื่ออ่าเขียนชื่อเขียนชื่อน้ำคนละส่งเขามาทั้งอ่าเพจปูนาคเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งมาทางปูนาคเลยอ่าปูนาคแม่พรเลย
เออส่งมาเลยปูนาค ทำให้เออ
ค่ะ
เออ
เบิดทุกเบิดทุกอย่างนั่นแหละพร้อมช่องไหนโอนมาเลยพี่น้อง
เออ เออ
ค่ะ
โอนเขามาแล้วกับเพิ่นก็นำมาถวายซื้อดินซื้อดอนถ้ามันใจนี่อยากให้จ่ายพร้อมบุญแล้วรวดอ่ะเออเพิ่นว่ามันบ่สมจังหวะที่จริงเรานัดมื้อนี้ล่ะ
อ่าโอนคนเขามาเลย <laughs> นัดเมื่อนี้ได้ที่จริงนัดเมื่อนี้ว่าเห็นไหม
อ่า นัดมื้อนี้แต่ว่าบัดนี้นั่นมันติดฉุลหุกเอออยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเออรถดินเขามาจากรถจากรถนะใจเป็นจังซั่นเด้เออผลงานมันก็จะได้ออกมาลูกหลานก็จะภูมิใจทำไอ้นี่นะ
เออ มันใจได้พี่น้องมันใจได้ยี่ห้อปูนาค
เออ เออ มามือหน้าก็เห็นทางอาลาดขึ้นมาละแต่ว่าจักสิได้ส่ำใด
เออ
ค่ะ
เออแต่ว่าทางขาดขาดก็คงสิหายไปน่ะ
ค่ะ
เสียจ้างรถมาดันน้ำแน่
อืม
อยู่ที่น้ำปูห้องแล้วเนาะ
นะ อืมบัดนี้ก็
อืม
ค่อยจะโศกหมานวันที่สิบหกคนตัวตามเพิ่นว่าเด้
ครับ
นั่นล่ะวันที่สิบ
ค่ะ
น้ำปูดำ
หกทับปิ้ง
อ่า
แล้วลูกเต้ากันน้ำปูดำ
มีมาอีกแน่นอน
สองงวดละเด้สอง
อยู่นี่
ค่ะ
งวดซ้อนละเด้
อ่า
งวดนี้เป็นตาสั่งจองเลยได้อแม่นบ่ปู่
งวดนี้ก็ฟังเพิ่นเว้าหั่นล่ะฟังเพิ่นพ่อนาคเพิ่นไปเฮ็ดมาเพิ่นลงเทียบร่างเทียบเอ้ยเพิ่นนั่นละเออลูกๆหลานๆทาง
<laughs> อ่า
YouTube ก็เบิ่งเอา เออเพิ่นมาเมตตาเพิ่น โปรดภัยลูกหลานก็พิจารณาเอาเด้อ ส่วนปู่บ่มีหยังแล้ว ฝันก็บ่ฝันหยังก็บ่เป็นหยังแล้วแต่แต่ค่อยขอลูกขอหลานอยู่นี่แหละเออ
เอาลาบ่ต้องให้นั่งเป็นประธาน
เออ
นั่งเป็นประธานในผู้นาคมาขอเองดอก
นั่งเป็นประธานให้นี่ นั่งเป็นประธานประสงค์ให้
เออ เออเป็นประธานประสงค์ให้ให้ลูกให้หลานให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องอยู่เป็นมิ่งขวัญให้อยู่นี่ก็ดีแล้วเนาะเอาเอาลาบัดนี้เขาก็จะได้เดินทางกลับทั้งอุดรธานี
เออ
ครับทั้ง
เอารับพรก่อนบ่
ลูกเล่าหลานทั้งหลายก็จะไปทั้งอื่นเอารับพรพร้อมกันได้พี่น้องเด้อเอฟซีเด้อ
รับพรย่อรับรับพรย่อรับพรย่อจังหน่อย
เอาเด้อพี่น้องค่ะ
รับพรย่อจังหน่อยอยู่ดีมีแห้งมาสู่ผู้สู่คนลูกหลานที่อนุโมทนาท่านมาแล้วขอให้สุขภาพพระนามัยแข็งแรงขอให้การงานจงลุล่วงไปด้วยดีปราศจากสิ่งใดโรคภัยไข้เจ็บโรคค่าต่างๆในตนในตัวหายไปเมื่อให้มีแต่ความสุขความหมานความมีความห่างนั่นล่ะให้มีเงินมีคำสู่ผู้สู่คนท่านมาลอยนึงก็ให้ได้ขึ้นลอยล้านภายในพันตานี่ละเอาสาธุ
สา
สาธ
สาธุสาธุ
ุ
ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปังกัปปติอิชิตังบติตังรุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยธามณิโชติรโสยธาสัพพิติโยวัชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังมุทาปจายโนจตารโรธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพรังเตอัทธารธสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขินตาหุนทะสหสาเพหิยาทีพีภวตุสัพพมังคาราระคันตุสัพพเดวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังขานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเ
ส
ส
ต
า
าธ
เจริญเจริญเด้อสุคุณสุคนะเป็นอนุโมทนานั่นเห็นบ่ขึ้นมาแล้ว
ุ แต่ค่ะสามตัว
แม่ครับ
แตกคักคักแตกลงข้างฟ้าพุ่น
เอาปิดได้พอได้ลูกอ๋อปิดได้พอทั้งสองอันได้ลูก
เออ
แตกคักคักมื้อนี้วันหยังเหรอ
วันนี้วันพฤหัสค่ะปู่
สิพากันกลับเลยบ่
อืม
พ่อนกะกลับบ่อยู่นำปู่บ่
ครับ
เอ่อพ่อนจะไปวัดกำแพงขาแยงต่อค่ะ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวก็แวะมาเล่นน้ำกันเอาเด้อ
พวกนี้เอาไปเล่นลาวได้เหมือนเคยนะเนี่ย
ค่ะสาธุ
ปู
ค่ะ
ปูไทยตอนนั้นจอดรอรถขึ้นมาส่งแล้วส่งไปให้พ่อได้บ่
ค่ะ
ได้ได้
ไปถ่ายเอา
ได้ได้
ได้ได้
เองเด้อ
ได้ค่ะค่ะ
ได้ได้
เออปูปูสิส่งไปพ่อนาคส่งไป
ปู่
มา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 ว่าดินเขาหอดใส่แล้วนะ
ค่ะค่ะ
อืม
เออว่า
ได้ได้ค่ะปู่
มาแล้วขั้นที่หนึ่งมาแล้วขั้นที่สอง ไล่ไปกองเลี้ยงกันนับเป็นกองเป็นกองจังเสียมันเกียดทีเดียวเสีย
ครับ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  ครับ
ค่ะ
มันดำแต่พี่ละไหลลงไปอันนั้นไหลลงไปเป็นกองเป็นกองเป็นกองยาวลงไปอันนั้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มามื้อหน้ามันสิได้ลูกๆกันหลานผู้เฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเขากับมีกำลังใจ
เออ
ค่ะ
ไม่แน่ เอฟ ซี เรียกว่านาเขา เอฟ ซี แฟนช่องอาจจะมานี่เยอะ
ห่วย
ค่ะมาด้วยตัวเองได้
คันเลขเขามันมาว่าตอนนั้นมันละลาดลาดยางพุ่นหรอก
<laughs>
<laughs>
โยมมาหาว่าคือบ่ลาดยางรถปู่สิไปซื้อดินมาใส่หยังเหรอ
ว่าอ้ อย่างไปเบิ่ง
เอาแม่เอาแม่น้ำมาสู้กัน
ในตู้ในหน้าลูก
อ่ะ
กินลูก
มันมีกาแฟกาแฟอหย่างบ่
จังซี่ล่ะ
เอ็มลงเอ็มร้อยมัน
วัดเฮามันก็วัดนี้ วัดเฮามันก็วัดน้อยๆนึงเพียงแต่
เอ็มลง
อืม
แค่ว่าถนนหนทางมันบ่มันบ่ขึ้นยากลงยาก
เอ็มร้อยละเอ็มร้อยมาลูกมา
ก็เออ เอามาแจกกันแล้วลูก ก็อยากให้
ช่วยช่วยมากินเอ็มร้อยก็ลูกมา
อยากให้ลูกๆกับหลานเพิ่น
เอ๊ะเอ๊ะมากินเอ็มร้อยก็ลูกมา
ได้พากันเที่ยวขึ้นมาสำบาย
โอ้โหเด้อแตกสามตัวนี่แตกค่ะ
มื้อนี้ละมื้อ อากาศดี อยู่ลมเย็นเป็นสุขมื้อนี้ เออจังซี่ล่ะยิ่งฝนตกมาในทางเฮายิ่งจะลำบาก ขอพรุ่งนี้อย่าตกก็พอ
น้ำมันเนียนอยู่
สิพยายามถมมันมันสูงกว่านี้นะเอาใส่หม่องนี้ก่อน ให้ให้หม่องนี้มันเป็นร่องลงไป อยากให้
เอาเอาแล้วตู้เย็นนะครับ ยังเอาอืม
เดี๋ยวขันให้บ่ว่าแล้วบาดนี้ มันมื้อคืนนี่เห็นบ่มื้อคืนนี่ส่งไปให้เบิ่ง
ค่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็น
ลอยองลงองลงเล่นอยู่อาจารย์อาจารย์นั่งเบิ่งในห้องบ่เด้
เนี่ย
มันมันบืบๆอยู่ในห้องอะนะ
อ่า
อีหยังวะบืบๆไปเลยสะมึนตาขึ้นนั่งอยู่ดิ
อืม
บาดนี้ก็เลย ก็เลยเบิ่งเบิ่งในเปิดโทรทัศน์เบิ่งว่ามันหยังมันมัน แมวมันห้องหยังอะนะ
อืม
บาดนี้ก็เลยไปเห็นแสงลอยอยู่นำหมู่นี่แสงลอยอยู่ข้างหลังลอยอยู่กุฏนั่นลอยไปลอยลงมาพี่
อืม
ลอยแล้วอาจารย์ก็มาแอบส่องเบิ่งอยู่เนี่ยเพิ่นสิบ่ให้เห็น
ค่ะอืม
คันเห็นเราหลบคันเห็นเราเบิ่นเบิ่นเบิ่นไปเลย
ค่ะ ค่ะ
นั่นน่ะบาดนี้มันก็เป็นมันก็เป็นแสงคือลูกนั่นล่ะที่ปู่บอกแต่บ่รู้ว่าแสงหยังเด้แต่ว่านวลแล้วก็อันนั้นปู่เห็นมันไกล
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพ่อนจะประกอบมาประกอบคลิปให้
อัน
เอฟซี
เออ
เบิ่งอยู่ค่ะนี่โอเค
บาดนี้มันสิเป็นมันสิลอยเล่นอยู่นี่ล่ะบาดนี้มือเขาพรรษานี่ใกล้แล้วเพิ่นสิมาอยู่กลางๆแล้วเป็นเป็นแสงมรกตเลยอันสุปีที่ว่าบุญอยู่ว่าโอ้นี่บ่พรว่าตื่นว่ามื้อนั้นมามื้อคืนนี่ปู่เพิ่นลงมาแล้วเพิ่นนั่นล่ะแสงเพิ่นเพิ่นลงมายามแสดงว่าบุญบารมีมันสิเกิดอีกเด้เนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ ปู
ใหม่ๆครั้งนั้นก็เป็นจังซี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
โอ
แสงแบบนี้เราลงมาหาเอาไปเอามาบาดนี้เอาประทัดอะไรที่บาดเนี่ย
้ ค่ะ ค่ะ
แสงเพิ่นลงมาบืบบืบบืบ
สมุดเลขมาจากบัตรก่อน
เป็นบืบบืบบืบไปพึบบ่แม่นค่ะแม่นแนวอื่นก็แม่นว่าบ้านเฮาผีปอบผีเป่าก็บ่แม่นคันเป่ามันต้องแดง
ค่ะ ค่ะ
เอออันนี้นวล คือแม่หิ่งห้อยเรื่องตัวใหญ่
อืม
ซ้ำกับปั้นเนี่ย
ลักษณะนั้นก็มีแต่ดวงศีลดวงธรรมล่ะ
เออดวงศีลดวงธรรมเพิ่นมาเอามันที่ข้างลูกข้าง
โดน อืม
จังไดเด้อปู่เด้
หลาน
ค่ะสาธุ
อ
อาสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุสาธุเอาค่อยเบิ่งผลงานเอา
ปูสาธุค่ะปู สาธุสาธุค่ะ ค่ะ
เออ
อืม
โอ้ยมาให้ถือเงินไปแต่เนาะนอนก็บ่รับแล้วเนาะบัดนี้ไปใส่ก็ได้ บ่ให้ถือ
กูลูกขออัน
เอาแม่ลูกอิหยัง จะเอาอะไร
พักอันนั้นนะหอมเปรย์
โอ้บ่แม่นหอมเปรย์ผักอะ
โอ้ยเอาแม่มันเกิด
ยังก็บ้านหอมเปรย์ยังก็ผักซี่เอาผักผักแพรว
ปูวานไว้ซื่อๆ
เอาพี่น้องคะบ่หอมเปรย์ติเอาขอให้เฮงขอให้ปังกับปู่ดำค่ะปู่นาคค่ะพี่น้องค่ะสี่สองห้า เน้นเน้นแตกแน่ค่ะพี่น้องค่ะสามตัวแตกรับทรัพย์ก้อนโตค่ะพี่น้องค่ะสาธุเนาะปู่เนาะสาธุค่ะ